สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านพบกันเมื่อนี้ก็เป็นวันพุธที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ยังมีลักษณะที่ร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ถึงอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาครับ ตัวการหลักๆเลยนะครับก็เนื่องมาจากช่วงนี้นะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับเฮ็ดให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันแล้วก็มีฟ้าหลัวนะครับเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีอากาศร้อนจัดนะครับในหลายพื้นที่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับลมจากทางด้านทิศใต้ตะวันออกเฉียงใต้ที่เอาความชื้นหรือว่าไอน้ำในอากาศนะครับพัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับแล้วก็ภาคตะวันออกนำลักษณะแบบนี้ครับ เฮ็ดให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่านะครับพื้นที่อาจจะบ่หลายนะครับอาจจะลดน้อยลงไปจากช่วงที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นครับเอาอีกอย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับสำหรับอีสานตอนบนนี่เป็นบางพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าลมกระโชกแรงนี่เกิดขึ้นทุกเทื่อที่มีฝนฟ้าคะนองที่ตกลงมานะครับ นี่ก็เป็นลักษณะสภาพอากาศที่สิเป็นไปในมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนะครับ จากภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับในตอนนี้นี่แหละนะครับยังคงบ่มีกลุ่มฝนปรากฏขึ้นนะครับยังบ่ทันได้เกิดฝนนะครับอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกนะครับอาจจะเป็นทางล่างๆตอนล่างๆแล้วก็ห้อยต่อของภูเขานะครับภาคอีสานกับภาคกลางนะครับทางแถบจังหวัด เลยลงมานะครับขอนแก่นที่เป็นห้อยต่อของเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ทาง ชัยภูมินะครับต่อทางนครราชสีมานะครับเป็นพื้นที่ที่คาดว่าอาจจะมีฝนตกได้นะครับ นี่ก็เป็นเรดาร์ของขอนแก่นนะครับสถานีตรวจอากาศโดยเรดาร์ขอนแก่นยังตรวจพบกลุ่มฝนนะครับอาจจะเป็นกลุ่มเมฆกลุ่ม ก้อนเมฆก้อนหยดน้ำนะครับที่มีขนาดที่ตรวจพอดีกันครับเรดาร์ตรวจเห็นนะครับอาจจะมีเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆแล้วก็สลายตัวไปนะครับเรดาร์ของทางสกลนครก็เช่นเดียวกันนะครับยังบ่พบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่อีสานตอนบนของเฮาครับ ในภาพรวมแล้วนะครับเมื่อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนี่นะครับอากาศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับฝนมีเล็กน้อยนะครับแต่ว่านะครับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับถ้ามีฝนตก อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส นี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในมื้อนี้ในมื้ออื่นนะครับจังไดก็ตามนะครับมื้อนี้วันที่ห้าวันที่หกอุณหภูมิก็ยังคงสูงอยู่นะครับฝนอาจจะมีได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับวันที่เจ็ด แปดนะครับคืนของวันที่หกต่อวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยมีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันที่คือวันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับพี่น้องในหลายๆพื้นที่นะครับอาจจะมีลมกระโชกแห้งลูกเห็บตกฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ก็ดูแลสุขภาพดูแลทรัพย์สินให้ดีนะครับในช่วง สองสามมื้อต่อจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ โดยความห่วงใยเดี๋ยวจะมีข่าวพยากรณ์อากาศมาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งในมื้ออื่นครับ พยากรณ์อากาศสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน